สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมากินอะไรกันครับ
แซลมอนดองโชยุครับผมกับกุ้งดอง
สองอย่างเลยวันนี้
ใช่
ชิ้นอย่างใหญ่เลยคุณผู้ชมแซลมอนนะครับผม
เต็มเต็มถาดเลยวันนี้
ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับกุ้งตัวใหญ่ๆเด้งๆครับผม
ใช่
วันนี้ดองมานะครับ
ผมนึกว่ากุ้งกุลาดำพี่เกม
ฮะ
ตัวเบิ่มเลย
แซลมอนกันเลยแซลมอนอยู่ข้างหน้าผม
ใหญ่มาก <laughs> ของเด็ดของเด็ด
น้ำจิ้มวันนี้ผมตำใหม่เลยคุณผู้ชม
เป็นตาแซ่บครับ ผมขอลองชิมแบบว่าไม่จิ้มนะ
นุ่มละมุน หวานมัน
น้ำดองแบบว่า อย่างนี้เลย
สุดยอดเลย
ใช่
มาครับคุณผู้ชมแซลมอนครับผม นี่เมื่อวานเราก็กินวันนี้เราก็กินครับผม
ใช่ ไม่เค็ม มันละมุนมากเลยอร่อยกว่าเมื่อวานอีกแล้ววันเนี้ย
เอ๊ะทำไมข้ามฝั่ง
ฮะ
ฮะ
เอาก็ต้องเอาของอร่อยก่อนสิ
กุ้งอร่อยนะ มาครับคุณผู้ชมมาเลยครับผม กุ้งเด้งๆกรอบๆครับผม
เคยพยายามลอกสูตรน้ำดองพี่เกม แต่ไม่เห็นเหมือนเลย <laughs> อันนี้มันแบบมันพอดีเลยอ่ะ
เคยทำแล้วเหรอ
เคยลองทำกับกุ้ง
กุ้งก็หนึบหนับเห็นไหม
ใช่
ดองแป๊บเดียวเอง
เข้าเนื้อเลยอ่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม มันทำไม่ได้ยากนะผมน้ำดอง
ใช่
อันนี้ส่วนท้องครับผม ส่วนท้องผมไม่หั่นเลยของเมื่อวานอ่ะชิ้นเมื่อวานอ่ะเนี่ย
อันนี้ของดี
เอาไหมล่ะ
เอาเลย นี่
อันนี้ข้าถนัดนะอันนี้ผมไม่ถนัดนะ
ใช้ไม่เป็นนะ
กุ้งต้องหยิบคุณผู้ชม
มันลื่น มันละมุนเหลือเกิน เราจิ้มแต่น้ำดองนะคุณผู้ชม ยอด
เอาจอนมาต้นน้ำดองเลยไปดีกว่า
ใช่ผมเอาช้อนมาวันเนี้ย
ผมชอบดองโชยุคุณผู้ชม เมื่อก่อนผมดองน้ำปลานะ แต่มันน้ำปลามันเหม็นคาวครับ
มันจะไม่กลิ่น
ผมเลยเอาโชยุมาดองเป็นส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ คือว่าโชยุมันจะหอมมาก เวลามันซึมเข้าในเนื้อ กุ้งหรือแซลมอนเนี่ย โอ้โห
สุดยอดอะแล้วคือมันกลมกล่อมกว่าด้วย
แล้วเราก็เคี่ยวน้ำตาลครับผม มันหอมน้ำตาลเลยนะ น้ำตาลปี๊บนะครับผม
ใช่อันนี้อะไรพี่เกมหางเหรอ ขออนุญาตคุณผู้ชม มันไม่ได้จริงๆมันลื่น สุดยอด
ทำแบบที่นี่คือ
ผมจะทำแบบนี้ เอากุ้งแล้วก็แซลมอน พันกับผัก นี่ ผู้ชม น้ำจิ้มราด เป็นเมี่ยงเลย
เมื่อวานเรากินส่วนท้องหมดแล้วเนาะ แต่ชิ้นเดียวที่พี่กินไปเมื่อกี้ คุณผู้ชมดูน้ำจิ้มผม น้ำจิ้มตำนะครับ ไม่ปั่น ตำซีฟู้ดนี่ครับผม เขียวผสมแดง ผสมแดงเล็กน้อยครับผม
ตำก็เด็ดไม่แพ้ ปั่นเลยนะ ไม่ชิ้นพอดีคำคุณผู้ชม
เมื่อก่อนพี่ทำไม่ใช่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ มันจะเหม็นเขียวตลอดเลย
ไปมาอร่อยเลย
พอแก่ขึ้นปุ๊บก็ทำเป็น
แกแล้ว
แก่แล้ว
50แล้ว
เดี๋ยวจะได้ไม่ได้กินต่อนะคุณผู้ชมจะได้ลุก
ช้อนพี่เกมอ่ะเอามาให้เอาไหม ไม่สดอ่ะ โอ้สุดยอด นี่เกม
เอาเลยตามสบายครับ
สุดยอด
ไม่ได้กินนานคุณผู้ชม ได้กินปุ๊บมัน
ฟินมากรอบนี้
ถ้ากุ้งดองนานๆอ่ะมันจะเป็นสีน้ำตาลเลย
เปลี่ยนสีเลย
อันนี้แค่2 ชั่วโมงคุณผู้ชม
โอ้โห2 ชั่วโมงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ มันก็เข้าไปนิดนึงอะนะ
ใช่
แต่เข้าไปดำปีเลยมันก็จะไม่ค่อย
คืนหนึ่งอ่ะผมว่าดำแน่นอน
อันเนี้ยมันก็ดูเศร้าๆอ่ะ แบบนี้มันยังพอเห็นเป็นกุ้ง
โอ้โห
แต่แซลมอนนั้นนุ่มมากเลย
ใช่ อยากไปตกแซลมอนเมื่อกี้ หามันว่างไปไหม
ไปอันนี้
ตกแซลมอน ไปไหน
ไปพัทยาให้ได้ก่อนก่อนจะไปตกแซลมอนอ่ะ
โอเค พัทยานี่ผมก็ไม่เคยไปนะ
แซลมอนมันอยู่ไหนอ่ะ
นอร์เวย์ นอร์เวย์กับญี่ปุ่น สองที่
ไม่มีวาสนาได้ไปหรอกพี่ว่าเมืองนอกอ่ะ
เฮ้ยใครจะไปรู้วันหน้าผมอาจจะแบบว่าไปอินเตอร์อยู่นู่นก็ได้
เหรอ
ใช่
ต้องทำฟันไปนะทำฟันไปก่อน
ทำฟันไปก็โอ้โหสุดยอดเลยนะทีเนี้ย ฮอตร้อนแรง
ไปเป็นคนเลี้ยงวัว ประเทศไอ้อะไรนะ
ไปเดินแบบสิไปเรียกทำไมงัว
เดนมาร์ก อ๋อ
อะไร
ไม่อยากพูดต่อเลย
อุ้ยเขามีงานอะไรพี่เกม ดนตรีดนตรี
งาน อยากจะเต้น เปิดเองที่บ้าน
คือผมแทบไม่ต้องจิ้มอ่ะตอนเนี้ย ฟินน้ำดองมากอ่ะ
มาปอในหม้อกับมีน้ำดองฮะเต็ม ในหม้อเต็มเลยคุณผู้ชม
ผมคงไม่กินเป็นหม้อหรอก
แซ่บฟิน ไม่กี่ชิ้นอิ่มเลยอะคุณผู้ชม
มันชิ้นใหญ่
เมื่อวานเรากินแซลมอนครึ่งตัว อิ่มอ่ะ
วันนี้อะไร
วันนี้ก็ครึ่งตัวเหมือนกันเนี่ยแล้วมีกุ้งด้วยอ่ะใช่
มีกุ้งไง
กระเด็นไหม นู่นอ่ะเขาตั้งวงกันแล้วนะเปิดเพลง ตึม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 
เดี๋ยวไปมั่วนะวันนี้ไปมั่วนั่งกัน
บ้านเราจะเปิดเพลงเนี้ยคุณผู้ชมอยาก ไม่จำเป็นต้องมีงานนะใครอยากเปิดเพลงก็เปิด
เขาเรียกว่าแบบอินดี้อ่ะ มีความสุขเลยอ่ะ จิจะกระเทียมมากเลย
บอกว่าหั่นตีนใหญ่ๆ
ฮะ
บางเฉียบเลย
เอาหั่นสั่งหั่นบางไม่ใช่เหรอ
เสียงใหญ่ๆอ่ะ
นะ
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ในถ้วย
แล้วเอาไป
พี่เกมชอบกระเทียมคุณผู้ชม มันฉุนขึ้นจมูกดิ
มันอันนี้ดิจี๊ดจ๊าดดิ
กึบกึบกึบเลย
มาลุยคุณผู้ชม ผมก็เริ่มอิ่มแล้วครับผมอีกคำสองคำ <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ นี่บ้าง เผื่อจะไปดูเขาว่าเขาทำงานไอ้มีเพลงอะไรเขาไปดูเขา จะได้พกไปไง
โอเค กับแก้ม กับแก้ม
หัวใจ ของฝากของฝาก แซ่บ สุดๆ ไหนตอนไอ มาเหรอ ทุกกรรม
แอบเผ็ดนะดิ
ชิมน้ำมาหน่อย
มันนัวดิ
สุดๆอ่ะ
ทำส้มตำเนี่ยทุกนี้ผมทำอร่อย
เดี๋ยวคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามวันนี้ก็
โหดมากเลย
ชวนคุณผู้ชมมากินแซลมอนดองแล้วก็กุ้งดองนะครับผมแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
นะครับ